พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสให้ความอยากเกิด พิจารณาความอยาก ขาดคนเราขาดการพิจารณาความอยากเล็กๆน้อยๆ จะเอาแต่แต่ทำก็เลยไม่เห็นความอยากใจเกิดความอยากก็รู้จักหยุดรู้จักดับ เราดับได้ความสงบก็เกิดขึ้น ความคิดก็เกิดจากความอยากนั่นแหละ อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น อยากร่ำอยากรวย อยากสมหวังอยากทุกอย่างความอยากนั้นคือความไม่เที่ยงความทุกข์ กายก็ก่อนทุกข์ใจก็เสริมเข้าไปอีก เราต้องดูต้องพิจารณากะประมาณในการขบฉันของตัวเราเองไม่ใช่จะเอาตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้จัก เรารู้รู้ใจปกติตั้งแต่ตื่น จนกระทั่งถึงเวลานี้เวลาที่จะขบจะฉัน เราก็ต้องดูว่าใจเกิดความอยากหรือว่ากายเกิดความหิว กะประมาณพิจารณาในการขบฉันของตัวเราเอง ถ้ามันเกิดความอยากเราดับตั้งแต่ต้นเหตุ เราค่อยเอาหรือไม่เอา ให้ผ่านเลยไป ถ้าผ่านเลยไปแล้วใจยังเสียดายอะไรอาวรณ์อยู่หรือไม่ ถ้าคนเราพิจารณาความอยากไม่ได้ตัวอื่นมันก็ยากตัวอื่นมันก็ยาก เพียงแค่อยากในเรื่องอาหาร อยากในเรื่องอาหารนี่รู้สึกว่าจะเกี่ยวเนื่องกับกาย กายเกิดความหิวใจจะปรุงแต่งได้เร็วได้ไว ยิ่งอดอาหารสักมื้อสองมื้อ ใจมันก็จะสั่งอันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยจะเอาอันโน้นจะเอาอันนี้ เอาน้อยๆก็กลัวไม่อิ่ม เพราะว่าอำนาจของกิเลส ถ้าเรามาฝืนความอยากได้ดับความอยากได้ความคิดก็เกิดขึ้นตรงตัวความอยากนั่นแหละ เราดับตั้งแต่ต้นเหตุ แล้วก็วิเคราะห์พิจารณาแล้วค่อยเอาด้วยสติเอาด้วยปัญญาเอาด้วยเหตุด้วยผล ทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะความอยากอย่างเดียวแต่ความอยากเนี่ยเป็นต้นตอของการรู้ใจความปกติ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงก็เหมือนกัน เราต้องดูรู้ให้ละเอียด ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ทำ แต่ไม่รู้จักดับจากละจากวิเคราะห์จากทำความเข้าใจ ถ้าเราทำความเข้าใจได้ทุกอิริยาบถอยู่ที่ไหนเราก็เข้าใจ อยู่กลางโรงหนังกลางตลาดใจของเราก็ต้องสงบ สงบจากการเกิด สงบด้วยปัญญาสงบด้วยการคลายความยึดมั่นถือมั่น ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร นี่ตากระทบรูปสติปัญญารู้ใจหูกระทบเสียงสติปัญญารู้ใจ แต่เวลานี้ใจของเราเป็นตัวเกิดใจของเราเป็นตัวส่งไปภายนอกเราก็ต้อง รู้จักควบคุมรู้จักดับรู้จักอดรู้จักข่มสร้างตบะบารมีให้ เข้มแข็ง อาศัยความเพียรเป็นเลิศ ความขยันหมั่นเพียรความเสียสละความอดทนการฝักใฝ่การสนใจ ทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่า ไปปฏิบัติธรรมไม่รู้เรื่องเลยสติรู้ตัวต่อเนื่องเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ มีแต่คิดเอา นั่นก็เรียกว่าหลงตามปกติก็หลงอยู่แล้วหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ทีนี้ก็หลงคิดปรุงแต่งต่ออีกบางทีก็อาจจะ ดีอยู่ในระดับของสมมุติ ความดีความไม่ดีการเกิดนั้นผิดหมดนั่นแหละถ้าเกิดด้วยอำนาจของ ตัวใจเป็นตัวเกิด เรามาเปลี่ยนมาเจริญสติ อบรมใจชี้เหตุชี้ผลให้ใจยอมรับความเป็นจริง อยู่กับสถานการณ์ความเป็นจริง นั่นถึงจะเข้าถึงสภาวะ รู้ฐานต้นเหตุของใจ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างพยายามทำ อย่าไปปล่อยปละละเลย ควบคุมใจพวกเราอาจจะควบคุมใจได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราว ต้องพยายามควบคุมแล้วก็คลายความหลงให้ใจยอมรับความเป็นจริงดับความเกิดให้มันหมดจด แล้วก็วางใจให้เป็นอิสระภาพ ยืนเดินนั่งนอนตะโกนอยู่ใจก็ต้องสงบ พูดง่ายเนาะ แต่การลงมือทำต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร ความเพียรที่ต่อเนื่องเห็นเหตุเห็นผล ใจคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ได้จริงๆเห็นตัวใจจริงๆเห็นลักษณะของใจเห็นลักษณะความปกติของใจจริงๆนั่นแหละ ถึงจะเอามันอยู่ ภายในนาทีสองนาทีไม่รู้มันวิ่งไปสักกี่เรื่อง ทั้งเหตุภายนอกมาทำให้เกิดทั้งเกิดจากภายใน เพียงแค่การเจริญสติให้มีความเข้มแข็งต่อเนื่องก็ ก็ยังลำบากอยู่ ทั้งที่ใจก็เป็นบุญนั่นแหละศรัทธาเต็มเปี่ยมนั่นแหละแต่เป็นศรัทธาที่ยังหลงอยู่ ตราบใดที่ยังไม่ได้เจริญสติให้ต่อเนื่องก็ว่าตัวเรามีสติมีปัญญา มีสติปัญญาของโลกของสมมุติ มันปิดกั้นเอาไว้หมด <coughs> แต่ละวันสนุกทำบุญ ทำบุญให้กับตัวเรา ทำบุญให้กับสมมุติทำบุญให้กับพี่กับน้องถ้าเราเข้าใจในการทำบุญใจของเราเป็นบุญเราก็จะอยู่กับบุญ ใจของเรามีความสุขนั่นแหละตัวบุญ มีความสุขมีความโล่งความโปร่งความว่างพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร คำว่าอัตตาอนัตตาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร สมมุติวิมุตติของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร รอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าคำว่าขันธ์ห้าเป็นอย่างไรวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไรเราต้องรู้ให้ชัดเจน ถึงจะไม่เสียเที่ยวรู้เราทำความเข้าใจแล้วละ อยู่ด้วยปัญญาล้วนๆถึงจะมีความสุข อย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ให้มากมายอ่ะตั้งใจรับพรกันอ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเราเองให้ชัดเจน ตั้งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย ลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว การหายใจเข้าออกยาวๆผ่อนลมหายใจยาวๆนี่เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของร่างกายของเราอย่าไปจดจ่ออย่าไปจดจ้อง อย่าเอาจิตไปกำหนดที่ปลายจมูก อย่าตั้งสติเพ่งลงที่ปลายจมูก เพียงแค่เราสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสให้ชัดเจน ถ้าความรู้สึกสัมผัสไม่ชัดเจนแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆกระตุ้นความรู้ตัวนั่นแหละอันนี้ก็เรียกว่าสติรู้กายเราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ กำลังสติของเราก็จะต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ขณะที่เรามีสติรู้ตัวที่ต่อเนื่อง ส่วนการเกิดการดับของวิญญาณในกายของเรานั้นเขามีอยู่เดิม การเกิดการดับของอาการของวิญญาณซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมนั้นเขามีอยู่เดิมเขาหลงเกิดมาตั้งนาน จนกระทั่งได้มาเกิดมาสร้างภพของมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเองเขาก็ยังเกิดต่ออีก ทั้งที่เรารู้รู้แต่การดับการแยกการคลายการเจริญสติเข้าไปอบรมใจตรงนี้เรามีไม่เพียงพอ เพราะว่าความเพียรของเราไม่ไม่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่การทำบุญให้ทานนั้นการสร้างบารมีนั้นมีกันทุกคน ถ้าไม่มีไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าไม่มีบุญไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เรามาสร้าง สติมาสร้างผู้รู้ จากน้อยๆไปหามากๆจนรู้เท่าทันใจรู้ไม่ทันเราก็รู้จักหยุดรู้จักดับใหม่ๆนี้ก็จะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแสก็เรียกว่าทวนกระแสกิเลส ฝึกจนเต็มที่จนถึงที่สิ้นสุดใจของเราถึงจะคลายออกหรือว่าแยกรูปแยกนามนี่แหละทิฏฐิความเห็น ความเห็นของพระพุทธองค์คือใจต้องคลายจากขันธ์ห้า พลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติเรียกว่าแยกรูปแยกนามหงายจากของที่คว่ำใจก็จะว่างกายก็จะเบา ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่ก็จะตามเห็นการเกิดการดับในความคิดในอารมณ์ว่าเป็นเรื่องอะไร ยังซอยละเอียดลงไปอีกว่าเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ถ้าเราแยกแยะได้คลายตรงนี้ได้ถ้าขาดการตามทำความเข้าใจเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม เราต้องทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่องทุกกระเบียดนิ้วเลย แม้แต่สติพลั้งเผลอได้อย่างไร เหตุจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดหรือเกิดจากข้างใน การหยุดการดับเราดับได้หยุดได้ตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ เราจะเอาอะไรเข้าไปแก้แก้ความโลภความโกรธความอยาก ใจเกิดความอยากเราก็ดับความอยากด้วยการเอาออกด้วยการให้ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยทานมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีมีความเสียสละมีสัจจะกับตัวเราเองมีความจริงใจต่อตัวเราเอง นี่แหละการสร้างตบะสร้างบารมีเอาออกให้หมดปัญญาทั้งร้อยปัญญาโลกปัญญาสมมติมีทั้งร้อยก็คลายออกทั้งร้อยให้เหลืออยู่ที่ศูนย์คือความว่างคือฐานเดิมของตัวใจ การที่จะไปคิดหาค้นหานะตัวใจปิดกั้นไว้หมด การเข้าไปสังเกตวิเคราะห์รู้จักหยุดรู้จักดับชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลคลายออกให้ใจรับรู้สติปัญญาตามดูรู้เห็นความเป็นจริงอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรเป็นธรรมดำอะไรเป็นธรรมขาวอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล มันก็จะมองเห็นชัดเจน ในหลักธรรมท่านให้วางหมดทุกอย่างเลย แต่การทำความเข้าใจการสร้างกุศลแต่ไม่หลงกุศลการสร้างบุญไม่ยึดติดในบุญสร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ยังเพื่อให้เกิดประโยชน์ แต่คนเราในไปทั้งก้อนทั้งใจทั้งกายทั้งสติปัญญารวมกันไปหมดมันก็เลย วิเคราะห์ตัวเองไม่ได้บอกใจตัวเองไม่ได้อาจจะได้ควบคุมได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราวอาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ เราต้องทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาในชีวิต กายของเราประกอบขึ้นมาด้วยอะไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไร ก่อนที่จะทำความเข้าใจได้ศรัทธาก็ต้องเต็มเปี่ยม การเจริญภาวนาการวิเคราะห์การทำความเข้าใจ ก็ต้องเต็มที่ ไม่ใช่ว่าไปทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บ เพียงแค่ไปทำแล้วกิเลสมันก็ปิดกั้นเอาไว้แล้ว ความอยากความอยากอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรมถ้าการละกิเลสมีการดับการละการเจริญพรหมวิหารมีการสำรวจการอบรมใจมีถึงเวลามันก็จะคลายของมันเองนะถ้าวิบากกรรมมันคลายเหมือนกับเราปลูกผลไม้รากไม้เราจะเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้หรอกเราต้องหมั่นดูแลมันทำความเข้าใจถึงเวลามันก็ต้องออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้เราก็ได้ การปฏิบัติใจก็เหมือนกันการละกิเลสการหมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราการกระทำของเราให้ถึงพร้อมถึงเวลาก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางเองแต่เวลานี้การเจริญสติมีไม่เพียงพอ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาในสติของพวกเราต่อเนื่องกันสักคืบสักนาทีสองนาทีหรือไม่ วันหนึ่งมีกี่นาทีวันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง เดือนหนึ่งมีกี่วันความรู้ตัวของเราได้สร้างเราไปอบรมใจของเราได้สักชั่วโมงที่ต่อเนื่องกันได้ไหมสักห้านาทีต่อเนื่องกันได้ไหม คำว่าต่อเนื่องเชื่อมโยงนี่เราก็ต้องพยายาม ก่อนที่จะสติจะกลายเป็นมหาสติจากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญาเราต้องสังเกตวิเคราะห์ใจของเราแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่อง กำลังสติถึงจะเป็นมหาสติโดยที่ไม่ ไปหยุดพักทำความเข้าใจให้ถึงที่สิ้นสุดจนหมดความสงสัย จนอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆนั่นแหละจนกลายเป็นมหาปัญญาจนกลายเป็นปัญญา อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ เราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลานั่นแหละ ในสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านได้สอนเอาไว้ก็ต้องพยายามทำอย่าไปทิ้งบุญอยู่ที่ไหนก็อย่าไปทิ้งบุญพยายามทำบุญให้กับตัวเราตื่นขึ้นมารีบสำรวจตรวจตาดูใจดูกายของเราเราก็แก้ไขอะไรขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขเสีย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่ ทำอยู่บ่อยๆจนเป็นอัตโนมัติ สักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางการอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน อ่ะปากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา